เซฟเลย
คุยที่ไหนเนี่ยลูกนุชมันทำ
แตก
น้อง
แตก
แตกโอ้ยโหดมากน้อง
แตก
ไอ้เหี้ยหมดเลย หมดแล้วหมดแล้ว
แตก
หรือมันอยากคุยกับเราเนี่ยไปคุยกับน้องไหม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปร TopTier นะครับ ให้เราใส่คีย์เข้าไปนะครับ ก่อนใช้งานกรุณาถืออาวุธก่อนกดสตาร์ทนะครับ ให้เรากดสตาร์ทไปนะครับ ผมถืออาวุธไว้แล้ว เสร็จแล้วนะครับเราการโปรแกรมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปไฮไลท์ที่ผมเล่นเลยนะครับ รูปกลัว
เอ้ย
รูปอะไรวะ
รูปแบบไอ demo มึงไปหามาให้หน่อยดิว่ากูต้องใส่อะไรดี
อ๋อที่ได้ส่งมาว่าอยากได้แบบไหนบ้างเขียนมาดีว่ามันอยู่ไหนบ้าง
ส่งไปแล้วในแชทอะ
แชทไหนวะ
แชทส่วนตัวในดิส
โอ้กูตายข้างในเลยโน้ตที่เดิมเลยไอ้เหี้ย
แอคเคาท์โปรดัก
ไอ้เหี้ยประเทศที่นี่แม่งเล่นไม่ได้ว่ะมีอะไรเหี้ยแม่งมีแต่ไม้
เขียนละ
อ๋อมึงดาวเหรอ มี สวย
เฮ้ยไปเขาว่าเขาจะนอนไหมเขาไม่นอนนะเออ
ไม่ต้องรีบ
ทำเหี้ยอะไร
ไปไหน
มันจะไปล้างไปเนี่ย
โอ้โน้ตกูตายข้างล่างเลย โน้ตโดดลงมาโดดลงมาโน้ตมีสองตัว
ตายกูเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เหี้ย
สวยเพื่อนสวย ทำดีมาก
เอ้ย เอ้ากวนตีน
แฟนกูแฟนกู
กูโดนมาเหี้ย อ๋อ น้อง
สวยมากเจ้
มันขึ้นไงครับโหลพี่
มาปุ๊บนี่ มาแม่ มา
โทษครับ
อยาก
ไอ้โง่